สว่านแบตไร้สาย ถามว่าจะปรับเจาะกระแทกได้ตัวนี้ ปรับไม่กระแทก ขันน็อตขันสกรู ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ ปรับ speed เขาเรียกว่าปรับ torque ได้ถึง ยี่สิบห้า ระดับ ตัวนี้จะเป็นปรับซ้ายขวาขันน็อตขันสกรูได้ ตัวนี้จะเป็นปรับ speed ความแรง สองระดับมีหนึ่งกับสอง ข้างๆก็จะมีที่เก็บ ไขควง มีที่เก็บไขควง แกะออกมาก็ สะดวกสบายใช้ง่าย แข็งแรง ถ้าสนใจ สว่าน แบตไร้สาย กดสั่งที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยนะครับ เป็นชุดของแถม มีลูกบล็อก มีไขควงสี่แฉกปากแบน มีดอกสว่าน มีสายชาร์จ มีแบต แบตตัวนี้ก็จะมีสองก้อน มีอันนี้ก้อนหนึ่ง อยู่กับเครื่องนี้ก้อนหนึ่ง